ธรรมะที่เรียกว่าทำของคว่ำให้หงาย ธรรมะที่เรียกว่าทำสิ่งที่ถูกปิดให้เปิดเผยให้โลกได้รู้กันนะ ธรรมะที่คนบนโลกใบนี้เขาไม่มีใครกล้าพูด พอเราได้ฟังธรรมะแบบนี้นะ มันจะเหมือนกับว่า ปราชญ์ผู้มีปัญญามากท่านแผ่จิตท่านก็เป็นจิตเหมือนพวกเรานั่นแหละจิตของสรรพสัตว์จิตของพระพุทธเจ้าพระอรหันต์เหมือนกันมันใสบริสุทธิ์เหมือนกันเป็นก้อนใสๆเหมือนกัน แต่จิตของพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ผู้ที่ท่านมีองค์ปัญญามากๆเป็นปราชญ์เนี่ย จิตของท่านเนี่ย มันจะแผ่พลังงานแสงสว่างสีทองนี่อุปมาเป็นแสงสว่างสีทองนะ ซึ่งมีเนื้อแห่งพลังงานที่มีพลานุภาพมากๆที่แผ่ออกมา ในขณะที่ดวงจิตของสรรพสัตว์ทั้งหลายของพวกเราทั้งหลายเนี่ยที่มืดบอดยังไม่ แจ้งในธรรมเนี่ย ยังดิ้นรนแสวงหาการบรรลุธรรมกันอยู่เนี่ย การบรรลุธรรมมันเป็นเรื่องแค่ไปเข้าใจจิตแค่นั้นเองมันง่ายๆนะจริงๆแล้ว แล้วมันก็มีองค์ความรู้ที่สูงกว่าการบรรลุธรรมอีกด้วย คือองค์ความรู้แห่งความเป็นพุทธะนี่คือสมบูรณ์สุดๆเกิดมาเพื่อจะมาลื้อสัตว์ขนสัตว์อย่างเดียวไม่ใช่เกิดมาเพื่อจะมาบรรลุธรรมเอาตัวเองรอด <laughs> อันนี้แบบเรียกว่าสัตว์โลกแล้วกันเป็นสัตว์โลกเป็นดวงจิตสัตว์โลก แต่ดวงจิตของผู้ที่มาเป็นมหาบุรุษเป็นปราชญ์ ท่านเป็นจิตที่จะมาลื้อสัตว์ขนสัตว์เท่านั้นเลย และพาดวงจิตพ้นจากวัฏฏะได้หมดด้วยอีกต่างหากนั่นน่ะมันเลิศกว่าการบรรลุธรรมอีกนะ การบรรลุธรรมมันแค่ เหมือนของเล่นเด็กอะ <laughs> พวกเราโอ้ย พอได้ของเล่นเด็กก็ดีใจกันนะ บางคนได้ไปปฏิบัติดีใจ ได้ของเล่นเด็กดีใจ ยังไม่เกิดการบรรลุธรรมเลยดีใจซะแล้วพอใจได้ปฏิบัติได้เดินได้นั่ง
ธรรมะเพื่อการตื่นรู้ พ้นทุกข์ได้เพราะรู้ @Panya9